เรามองดู อย่างนี้น้ำหนักมันเต็มที่ไง
มันจะดก
อ่าผลผลิต
นี่ก็ นี่ก็โอแล้วเนี่ย
อ่ามันก็นั่นก็หลายขีดแล้วนะที่คุณเปิ้ลจับนะแค่ หกลูกเจ็ดลูก <laughs> ยังหนักขนาดนั้นน่ะ อ่ะสีทองเข้าไปเดี๋ยวเดียวก็เต็มอันนั้นอะไรโรงเรียนเนี่ย
เอาสีทอง
ส่วนนี้มันไม่ใช่โรงเรียนก็ก๊อฟ
โรงเรียนครับมีสีทองแซม
อ๋อมันอยู่ร่วมกัน
เอาสีทองออกก่อน
เออเนี่ยนั่นตรงนั้นเนี่ย ได้ไปกี่ลังแล้วอ่ะพี่
จะว่างเหรอ
เดี๋ยวเหียจอเขาจะมาช่วยเดี๋ยวเคลียร์งานวันสองวัน เขาจะมาช่วยเขาจะชวนหมูมาช่วยอีกคนนึง หยองเป็นไงมั่งอ่ะ
ปวดขา
เจ็บขาบ่อืม
มันตึง
อืม ก็หวานเหรอเนาะ
เขาไว้หลายมือหวานดี
อืม
ดกบ่ค่ะพี่
มันลืมต้นเนาะ
ดกดกก็ทุกปีบ่
แทนปีนี้หลาย
อืม
ปีนี้หลายแห้งกันบ่
อืมโอ้ยไปลอยไปถ่ายลองกองนี่นะ
ตองกองนี่ก็ใช้ใช่ไหมคะพี่
มันโดนแหละเพราะมันอยู่ในเนี้ย
อ๋อโดนผิว
ลองไปดูนะ
โดนผิวๆด้วย
อืม ดูเนี่ย
โอ้ยจะได้ดิโทรศัพท์
แบตหมด
อันนี้ลองกองนะครับ
หาเรื่องมันเร่ง
สวยครับผม
เร่ง แค่มังคุดอย่างเดียวยายจันก็เวียนหัวแล้ว ยังลงมาถึงหน้าสาเองนั่นพี่ อืม สามสิบล่างแล้วเปิกหอดหน้าสาเอง
มันเยอะเกินพี่
ยี่สิบลังแล้ว
มังคุดอ่ะมัน มันดกเวอร์พี่ดกธรรมดามันดกเวอร์จริงๆ
มันดกเวอร์ปี ปีนี้มันดก
ดกไหมพี่หลอดอันนี้
ดกครับ
พี่ขายพอดกปีนี้ดกแห้งเงาะ
เราช่วยทำเงาะ
แต่แน่ลูกมันจะเสมอแล้วเวลาลงตะกร้ามันจะสวยนะพี่หลอด
ค่ะ ตัวจริงๆบ่ค่ะ
ปิดซ้ายปิดขวาครับมันจะง่าย
เราเราจะมาเอาค่าแรงคุณปิตินะคะวันนี้
โอ้ยลองกองนี่ก็สุกไวแท้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ข้างล่างผมยังหลายคนที่ไทย
อันอันนี้บ่ต้องคัดแม่นบ่พี่เขากับเดซไซน์เดซไซน์เลยเห็นบ่
อืม
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวจอมาจะให้มันช่วยตัดลองกองไง
เพราะว่า เพราะว่าลูกมันเท่ากัน
ลูกเล็ก
เก็บเงาะด้วยตัดลองกองด้วย
หมดเลย
ๆแต่ลูกแห้งก็เอาไป
อะไรก็จะ
แต่มันหน่อยแห้งก็ใส่
ก็เริ่มหวานเลยด้วยนี่ครับ
อ๋อ
เนื้อรีบๆนะ
อืม
แต่หนูเป็นใหญ่เนาะเนาะ
ดกนะพี่ ยอดเลย
อืม อันนี้มันแปลงนี้มันคือต้นเล็กๆไงเราแซม ระหว่างทุเรียนเนี่ยในนี้พี่ปลูกทุเรียนไปหมดแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวอีกสามปีทุเรียนก็จะเริ่มมีลูก เราก็จะเริ่มต้องตัดเงาะล็อกเล็กเนี่ยออกก่อนเหลือไว้แต่ล็อกใหญ่ เพราะที่แซมหวังถ้าตรงไหนที่มันเบียดทุเรียนเราก็ต้องเอาออกกล้วยเราก็ต้องแต่งออก
เอาตัวที่เป็นราคา
ต้องทำ
ครับ
ก่อนเนาะ
ต้องทำความเข้าใจใหม่นะพี่เข้าใจว่า
ว่า ว่า
ปกติแล้วนึกว่าเราต้องการที่ว่าเปลือกไม่ให้มันหนา
ต้องเปลือกหนา
นึกว่าต้อง
มันถึงจะไม่แตกนะพี่เนาะ เราเก็บลงมาแล้วไม่กระแทกไม่ช้ำไง
อืม อ๋อ
อ่า มันจะไม่ช้ำ
แล้วผลงานดีล่ะ
เออ
เป็นขั้นผล
ขนมันหนา
ขนขนต้องแข็ง
ผลยาว
ขนแข็งขนยาว
ขนยาว
อ่า ขนแข็งขนยาวเปลือกหนา
ๆผลยาวตกลงมามันก็บ่ซ้ำ
เออตกแล้วมันจะไม่ช้ำไม่แตก
ขนแข็งขนยาว
เพราะเรานี่ไง ที่เราเลี้ยงหญ้าไว้เราปูผ้าเขียวปุ๊บตกมาหญ้ามันก็เป็นสปริงรองรับไง
มันก็บ่เหี่ยว
อืม
มันก็นิ่มไงเนี่ยลงไปมันก็นิ่มมันก็ไม่ไม่ไม่ช้ำไง
ไว้
อืม
ก็เนี่ยอย่างนี้ถึงจะเป็นเงาะคัดเนี่ยคุณเปิ้ลลูกเล็กนี่ ถึงจะเป็นเงาะคัด เงาะคัดมันจะเนี่ยเม็ดลีบเห็นไหม
อ๋อ
มันจะ ถ้าเป็นเงาะสีทองเงาะคัดเนี่ยแทบจะไม่มีเนื้อเนาะ
อืม
อืมแต่ถ้าเป็นเงาะโรงเรียนมันจะเป็นเนื้อล้วนๆไม่มีเม็ดอืม
อืม
แต่มันก็ยังหวานนะเนี่ยที่ อืม
ถ้าไป
รสชาติก็ได้
ถ้าเริ่มต้นยังหวานดี
อืม
รสชาติก็ได้สีก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่
ฉีดกี่รอบฉีดกี่รอบแล้วคะเนี่ย
น้ำหนัก โอ้ก็ฉีดเรื่อยๆเท่าที่เวลามีเนี่ย
ฉีดเรื่อย
คือยามีจังหวะช่วงไหนที่ฉีดก็ฉีดเลยไง
ๆอ๋อไม่ได้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่า
เออ ไม่ได้ ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือก
อืมเพราะบางทีเวลาเราไม่พอเราก็
เวลาไม่ได้เนาะ
มีเวลานั้นเราก็ฉีดเลย
อ๋อ
อืม
แต่ฉีดเรื่อยๆไม่ให้ขาดนะพี่เนาะ
ใช่ถูก
ดูจังหวะมันนะคะ
อ๋อ
เออมีฝนไหมมีอะไรไหมเราก็ฉีดไปเรื่อยๆ ได้หมด
นี่คือตอนนี้ถ้าบ่เสียมันก็เป็นล่าล่าขาว
เออมันก็เน่าไปแล้วเป็นลาแป้งเป็นอะไรละนี่เราเราฉีดดูแลตลอดเห็นไหมลูกขนจะสะอาด
เพียแป้ง เพียหอย
ค่ะ
ลูกสะอาดก็เวลาไปส่งเนี่ยอย่างสุรสิทธิ์เนี่ยไปส่งเขาเนี่ยเขาใส่ป้ายเลย
ค่ะ
เขาเขาของมาจากสวนปิ๊กสวนพิษสวนคุณเปิ้ลเนี่ยเขาจะใส่เขียนชื่อเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาไปถึงไปทางเปิ้ลแม่ค้าจะบอกเลยเอาเงาะคุณเปิ้ลนะ
ค่ะ
เอาเงาะพิษนะ
ค่ะ
ถ้าไม่วันนี้ไม่มีไปว่าเอาของสวน ไม่มีมาเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะถาม
เขาจะถามหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ที่เอาไปส่งเขาเนี่ยเขาจะถามหาเลย
เพราะว่าเงาะเราคุณภาพกว่าเขา
ใช่แล้วก็คือการเก็บเกี่ยวคือเราเป็นคนเก็บชุดเดิม
อืม
เอ่อเราเก็บสะอาดเราไม่ไม่ปนเงาะเน่าเงาะคัดลงไป
ค่ะ
คน
ถ้าเป็นเขมรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยัดไส้
แต่คน
ปนไป
อ๋อ
อื่น
หมดลูกเล็กลูกใหญ่เก็บใส่หมดเลย
ถ้าคนอื่นลังเทียเก็บกับบ่เบิ่งดีนะ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เจ้าอื่นกลุ่มอื่นน่ะ
ใช่ อืม อืม
อืม
นี่มันสิอะไร
มันต่างกันตรงนี้
อันนี้ไม่เอาเนาะ
อืม โอเคป่ะ
ผมยาว
นี่คนแบบนี้เห็ดหนาว
เนาะ
อ๋อ
อืม
เหลือพ่อ
ลูกใหญ่ๆดูแบบ
อยากวันเข้าอยู่
เขาเห็นเขาเห็ดหนาว
เย็นจักน้อยเย็นจักน้อย
เงาะไปขายเขาเอาหนา
เหลืออีกสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าล้าน
เอาหนามันได้ไหมคะ
เวลาเขาไปส่งคนในขาเขามาเห็นเขาก็วางเงาะงามเลย
จะสบายม้อย
อืม
ขาย
ค่ะ อันนี้เลือกไม่ไม่นะ
เขาเอาเป็นกลุ่มเลย
หมอได้แล้วเป็นกลุ่มทั้งรถเนี่ยแต่หนูสิเลือกอ่อนเขียวๆนะ
ใต้เป็นเราเสียหยาดิ
เอาไอ้โรงเรียน
ไป ที่ผ่านมา
อย่างละจ้า
เรื่องแซ่บ
สามหมื่น
โอ้ยตกจนน้ำแข็งเนาะ ยอดเลย